เจริญพรโยมผู้การสมศักดิ์ อาตมาพระอาจารย์ตู่วัดอาจาโรรังสีนะ ตอนนี้ทราบข่าวว่าโยมผู้การ มาพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล โยมผู้การป่วยมานาน เป็นแรมปีแล้ว คงเห็นสภาวะธรรมตามความเป็นจริง ความเสื่อมโทรมของสังขารร่างกาย ดังที่พระเจ้าตรัสเตือนให้พวกเราคอยสวดไปพิจารณาอยู่เนืองๆว่า เมื่อคนเราเกิดมาแล้วนั้นก็ต้องมีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ เมื่อเกิดมาแล้วแก่แล้วก็ต้องมีความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นจากความเจ็บไข้ได้ป่วยไปไม่ได้ มนุษย์ทุกรูปทุกนามเกิดมาแล้วต้องแก่ต้องเจ็บต้องป่วย จะเป็นคน มีคนจน แม้แต่พระราชามหากษัตริย์ ก็อยู่ภายใต้สภาวะธรรมอันเดียวกันนี้ทั้งนั้น โยมผู้การป่วยมานับแรมปี คงจะเข้าใจ ในสภาวะธรรมอันนี้ตามความเป็นจริง สภาวะธรรมที่ว่าสังขารร่างกายของคนเรานั้น มันไม่อยู่ในบังคับ มันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา เมื่อความแปรปรวนมาถึงที่สุดแล้ว สังขารร่างกายอันนี้หมดสภาพที่ใช้ไม่ได้ จิตวิญญาณที่มาอาศัยอยู่ก็จำเป็นต้องสละสังขารนี้ไป เพื่อไปหาภพใหม่ภูมิใหม่ สังขารร่างกายนี้ท่านอุปมาเหมือนกับเรือ วิญญาณที่มาอาศัยร่างกายนี้อยู่ก็เหมือนกับเจ้าของเรือ เรือเมื่อใช้เป็นนานๆเข้ามันผุ มันชำรุดมันรั่วมันร้าว หากยังไม่มากเขายาได้เขาก็เอาชันยาไว้ประคับประคองไว้ แต่วันหนึ่งเมื่อเรือนี้มันชำรุดเต็มที่เกินที่จะเยียวยา ยายังไงก็ไม่ไหวแล้ว เจ้าของเรือก็จะเป็นต้องสละเรือลำนี้ทิ้ง แล้วก็ไปหาเรือลำใหม่ สังขารร่างกายเหล่านี้ก็เหมือนกัน ระหว่างที่เจ็บไข้ได้ป่วย หมอเขาพยายามเยียวยา เต็มที่ แต่พ่อโยมก็ได้หมอชั้นเลิศระดับอาจารย์ ของมหาวิทยาลัยขอนแก่น ระดับอาจารย์แพทย์ ทั้งยากินยาฉีด ยาทาอะไรก็แล้วแต่ แต่ผลสุดท้ายเราก็ต้องเข้าใจตามสภาวธรรมความเป็นจริง ว่าเมื่อสังขารร่างกายนี้มันชำรุดเต็มที่แล้ว ยาอะไรก็รักษาไม่ไหวแล้ว ก็จะต้องสละสังขารร่างกายนี้เสีย ผู้ที่จะควบคุมวิญญาณ เราไป สู่ที่หมายปลายทางที่ เป็นความสุขในภพภูมิใหม่คือตัวสติ เพราะนั้น โยมพยายามรักษาสติประคับประคอง สติรักษาจิตไว้ให้ดีนะ จิตเป็นของไม่ตาย สังขารร่างกายเป็นของเสื่อมของโทรมมันต้องชำรุดแตกดับไปแต่จิตวิญญาณนี้ มันหาได้เสื่อมสูญไปไม่จิตนี่เป็นอมตะ ถ้ามีสติรักษาจิตประคับประคองจิตไว้เอาสติควบคุมอยู่ในกรรมบริกรรมอะไรอันหนึ่งมีพุทโธที่เป็นต้น อย่างที่หลวงปู่เทศเทศทั้งสีสอนพวกเราไว้ทั้งหลาย โยมผู้การก็เป็นลูกศิษย์หลวงปู่เทศเทศทั้งสีมา ควบคู่กับอาตมามา สี่สิบปีได้แล้วมั้ง หลวงปู่ก็สอนอันเดียวเนี้ยสอนผู้การก็สอนอาตมาก็สอนอันเดียวเนี้ยนะ สอนให้สติควบคุมจิตอยู่กับคำพุทโธพุทโธพุทโธไว้ ถึงเวลานี้โยมผู้การต้องเอาคำสอนของหลวงปู่มาเป็นที่พึ่งที่ระลึกแล้วนะ เอาสติอยู่กับพุทโธพุทโธไว้ อย่าไปอะไรสังขารร่างกาย มันเป็นของเสื่อมของชำรุดที่พระเจ้าตรัสเตือนไปแล้ว ภรรยาบุตรธิดาและครอบครัว เขาพึ่งตนเองได้แล้ว สภาวะการเช่นนี้ เราเห็นความเสื่อมของสังขารเราแล้ว สิ่งที่เราจะต้องห่วงที่สุดคือห่วงจิตใจของเราเอง เอาสติควบคุมจิตใจของตัวเองให้อยู่กับพุทโธพุทโธ ตัดความเกี่ยวข้อง ตัดความกังวลอื่นให้หมดต้องห่วงตัวเอง หลวงปู่สอนไว้อย่างนี้ นะถึงเวลานี้โยมผู้การต้องระลึกถึงคำสอนของหลวงปู่ให้มากๆและทำตามที่หลวงปู่สอนไว้ให้ได้นะ จะได้ไม่เสียทีจะได้ไม่เสียชื่อ ที่เราได้มีบุญวาสนาได้มาเป็นลูกศิษย์หลวงปู่เทศเทศทั้งสี่ร่วมกัน เป็นเวลากับสี่สิบปี นะขอฝากอนุสติไว้กับผู้การเท่านี้นะ ผู้การตั้งใจดีๆเอาสติควบคุมอยู่กับพุทโธพุทโธพุทโธ คิดถึงแต่พุทโธอย่างเดียวทั้งหลับและตื่น ตื่นขึ้นมารู้สึกตัวเมื่อไหร่ก็สติจับพุทโธพุทโธไว้ หากมันจะหลับก็หลับไปกับพุทโธ ก็เรียกว่าหลับอย่างมีสติ ตื่นขึ้นมารู้สึกตัวเมื่อไหร่ก็กำหนดพุทโธพุทโธไว้เป็นอารมณ์ นะฝากคติฝากโอวาทมาเยี่ยมแทนตัวนะผู้การนะ หวังว่าผู้การคงทำได้นะ สาธุอนุโมทนาอาตมาขอส่งกำลังใจไปเยี่ยมนะ และระลึกถึงอยู่เสมอ นะขออนุโมทนาอวยพรให้ผู้การได้ประสบความสำเร็จในการควบคุมจิตเอาสติรักษาจิตให้อยู่กับพุทโธพุทโธได้ตลอดไปนะ สาธุ